Car Dynasty ช่องที่นำคุณเข้าสู่โลกของรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร และวันนี้เราจะพาคุณก้าวเข้าไปสัมผัสหนึ่งใน SUV ที่หลายคนตั้งตารอคอยรถที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือตัวแทนของความแข็งแกร่ง ความหรูและความพร้อมลุยในทุกเส้นทางนี่คือการเดินทางสู่รายละเอียดลึกๆของ สองพันยี่สิบหก Ford Everest คันนี้ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยแนวคิดใหม่ ทรงพลังขึ้นฉลาดขึ้นและพรีเมียมขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่แรกที่คุณเห็น Everest สองพันยี่สิบหก ความรู้สึกแรกคือ ใหญ่ขึ้นแต่สง่างามกว่าเดิม ตัวรถมีสัดส่วนที่สมดุลขึ้นช่วงล่างยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มมุมหักหลบและมุมไต่ทางชัน ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่มีเส้นแสงที่เฉียบคมเหมือนดวงตาของสัตว์นักล่าในยามค่ำคืน เมื่อไฟ ดี อาร์ แอล ติดขึ้นจะให้ภาพที่ดูเท่มีคลาสและโดดเด่นบนถนนแบบที่ใครผ่านมาเป็นต้องหันมามอง เดินไปรอบคันคุณจะเห็นงานออกแบบที่พิถีพิถันขึ้นทุกจุด เส้นสายตัวถังด้านข้างลากยาวต่อเนื่องจนให้ความรู้สึกกล้ามเนื้อ รถดูบึกบึนแต่ไม่เททะซุ้มล้อใหม่ใหญ่ขึ้นรับกับล้ออัลลอยดีไซน์เฉพาะรุ่นที่ให้ความรู้สึกทั้งลุยและหรูในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านท้ายไฟท้ายใหม่เป็นแบบเลดเต็มระบบดีไซน์ต่อเนื่องกับลวดลายด้านข้างทำให้รถคันนี้ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้า ด้านข้างหรือด้านหลังก็มีความพรีเมียมเทียบชั้น SUV ราคาแพงระดับยุโรปได้อย่างสบาย เปิดประตูเข้ามาด้านในห้องโดยสารของ Everest สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึก นิ่งเงียบและหรูหรา กว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจนวัสดุภายในใช้แบบ soft touch เพิ่มขึ้นในหลายตำแหน่งแผงคอนโซลใหม่มีความหรูแบบเรียบง่ายสไตล์สแกนดิเนเวียน หน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่เต็มตา ทำงานไวขึ้นมีระบบนำทางแบบ Connected ที่จะอัปเดตสภาพจราจรแบบเรียลไทม์และแนะนำเส้นทางที่เหมาะที่สุดให้ผู้ขับแบบอัตโนมัติ ระบบ Sync รุ่นใหม่รองรับคำสั่งเสียงที่ฉลาดและเป็นธรรมชาติมากขึ้น แค่พูดว่า ฉันร้อน ระบบก็จะปรับอุณหภูมิให้ทันทีหรือพูดว่า พาไปปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด ระบบก็จะแนะนำเส้นทางแบบเรียลไทม์ให้ทันที การใช้งานภายในรถทั้งหมดกลายเป็นเรื่องง่าย เป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า Everest ใหม่ไม่ใช่แค่รถลุยธรรมดาแต่เป็นรถครอบครัวยุคใหม่ที่พร้อมดูแลผู้ขับในทุกสถานการณ์ พื้นที่ภายในกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะแถว สอง ที่นั่งสบายเหมือนห้องโดยสารรถ เอ็ม พี วี ส่วนแถว สาม ที่หลายคนเคยบอกนะว่าแคบ ในรุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ถูกออกแบบใหม่ให้รองรับการเดินทางไกลได้ดีขึ้น ทั้งความนุ่มและพื้นที่วางขาอีกทั้งยังมีช่องชาร์จไฟและที่วางแก้วครบ ทำให้ทั้ง สาม แถวใช้งานได้จริงสำหรับครอบครัวใหญ่หรือกลุ่มเพื่อนที่ชอบออกทริปต่างจังหวัด ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยฟอร์ดให้มาแน่นแบบจัดเต็มและระบบทั้งหมดถูกปรับให้ทำงานไวขึ้น แม่นยำขึ้นทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบ lane keeping รุ่นใหม่ที่พยุงตัวรถได้เนียนขึ้นจนแทบไม่รู้สึกว่ามีระบบทำงานอยู่ ระบบ Blind Spot ที่ครอบคลุมขึ้นรวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดระดับสูงช่วยให้การจอดในพื้นที่แคบหรือการขับผ่านเส้นทางทุรกันดารเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างชัดเจน ด้านสมรรถนะคือจุดเด่นของ Everest มาตลอดและรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ บี Turbo ให้พลังที่เสถียรขึ้นและตอบสนองไวขึ้น ส่วนเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก Turbo ที่หลายคนรอคอยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ให้แรงแบบทะลุ เน้นแรงบิดมหาศาลสำหรับลากรถลากเรือหรือไต่ขึ้นดอยโดยไม่ต้องเร่งหนัก เกียร์ สิบ สปีดถูกปรับให้ฉลาดขึ้นเปลี่ยนเกียร์เนียนกว่าเดิมจนคุณแทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนจังหวะ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อได้รับการปรับจูนใหม่ทั้งหมด โหมดลุยถูกออกแบบให้ใช้จริงได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะลุยโคลนหนักๆขึ้นหินลงทรายหรือเจอสภาพถนนฝนตกหนัก Everest ใหม่ก็ตอบสนองดีขึ้นและควบคุมง่ายขึ้น การทำงานของระบบล็อกเฟืองท้ายเร็วขึ้น ทำให้การปีนขึ้นเนินหินหรือถนนขรุขระไม่มีอาการลื่นไถลเหมือนรุ่นเก่า อีกทั้งระบบควบคุมความเร็วลงทางชันก็ทำงานละเอียดขึ้นจนคุณรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่ลงจากพื้นที่ลาดชัน เรื่องการขับขี่บนถนนปกติ Everest สองพันยี่สิบหก ให้สัมผัสที่ นิ่งนุ่มและคม พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูงกว่าเดิม เข้าโค้งมั่นใจขึ้นรถไม่โยนตัวจนเกินไปช่วงล่างด้านหลังถูกปรับให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น จึงนั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร แม้จะเจอถนนหลุมบ่อรถก็ยังเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Ford Everest เป็นมากกว่า SUV ทั่วไปมันเป็นรถที่ถูกสร้างมาสำหรับผู้คนที่ต้องการความพร้อมในทุกสภาพถนน รถที่ออกแบบมาสำหรับครอบครัวคนทำงานและนักเดินทางที่ไม่อยากจำกัดตัวเองอยู่แค่ในเมือง แต่ต้องการพารถไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล นี่คือ สองพันยี่สิบหก Ford Everest ใหม่รถที่รวมเอาพลังเทคโนโลยีความหรูและความลุยมาอยู่ในคันเดียวและนี่คือ Car Dynasty ช่องของคนรักรถที่จะพาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่อย่างละเอียดที่สุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไปของเรา